รายได้ของการเป็นครูการบินประมาณเท่าไรเพียงพอหรือต้องหา
อืม
Second job ไหมครับ
แล้วแต่โรงเรียนเลยค่ะอันนี้ โรงเรียนของเบลที่เบลทำชื่อ Flight Academy อยู่ที่ Salt Lake City อันเนี้ยให้อยู่ที่ 26 เหรียญต่อชั่วโมง
อืม
ก็คืออยู่ได้ไม่มีปัญหา 40 ชั่วโมงต่ออาทิตย์
อ๋อ รวย
มันก็ไม่ได้ขนาดนั้น มันก็ไม่ได้รวยหรอก
แต่ก็ไม่ต้องหา Second job ใช่ไหมคะ
เออ แต่แบบก็ไม่ต้องหา second job อะ เพราะว่ามันไม่มีเวลา <chuckles>
อ๋อก็บินก็ร่างแทบแหลกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วก็มันแล้วแต่ด้วย ถ้าเราเป็น CFI อย่างเดียวก็ราคาเท่านี้ ถ้าเราเป็น CFII ก็ราคาเพิ่มขึ้นมา ถ้าเราเป็น MEI ก็เพิ่มขึ้นมาอีก
อืมอย่างงั้นก็คือเรามีเครื่องแต่งกายเท่าไรก็ได้ตังค์เยอะมากเท่านั้นแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเรามี
ใช่
CFI อย่างเดียวแล้วเราเข้าสายการบินก็คือไม่เกี่ยวเลย
ไม่เป็นไร ใช่
อ๋อก็คือจะไม่ต้องแบบว่าแต่งตัวพร็อพถึงจะเข้าสายการบินได้ก็ไม่จำเป็น
ไม่เบลมี อย่างเบล เบลมีแค่ CFI กับ CFII
อ๋อโอเคก็คือพอนะคะแล้วก็ไม่ต้องหา second job ตกอยู่ประมาณชั่วโมงละประมาณ26เหรียญ
อือฮึ
โอเค